โอเคคำถามสมมุติอาจจะยากนิดนึงนะครับ คำถามสมมุติคือคำถามที่ ถามในเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง นะครับซึ่ง อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เราสมมุติขึ้น หรืออาจจะรวมถึงเรื่องของความเห็นของตัวพยานก็ได้ ความเห็น นะครับความเห็นไม่อาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแต่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง ปกติแล้วเวลาเราเอาพยานมาเบิกความในศาลเราต้องเอาพยานมาเบิกความในข้อเท็จจริง ไม่ใช่ข้อกฎหมายข้อเท็จจริงคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆแต่บางครั้งพยานบางประเภทเช่น พยานผู้เชี่ยวชาญ พยานผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่คนที่ไปในสถานที่เกิดเหตุไม่ได้เห็นหรอกรถมันชนกันยังไง รถมันจะเบรกด้วยระยะทางกี่เมตรรถมันจะวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ พยานผู้เชี่ยวชาญไม่ได้เห็นเหตุการณ์นั้น แต่เขาอาจจะไปดูจากข้อเท็จจริงหลายๆส่วนที่มันเกิดขึ้นกล้องวงจรปิดตัวที่1กับกล้องวงจรปิดตัวที่2มันห่างกันกี่เมตร เพราะฉะนั้นรถมันควรจะวิ่งด้วยความเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเรื่องของความเห็นของพยาน เป็นเหตุการณ์หรือว่าเป็นเหตุการณ์สมมุติที่มันเกิดขึ้น ว่าถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น พยานจะทำอย่างไรจะมีข้อคิดเห็นในเรื่องนั้นอย่างไร นะครับคำถามสมมุติเป็นคำถามที่ จริงๆแล้วทนายความกับศาลเรามักจะมีปัญหากันตลอด ว่าเฮ้ยคำถามสมมุติถามไม่ได้ คำถามคือคำถามสมมุติมันถามไม่ได้จริงหรือ มันมีกฎหมายอะไรบอกว่าห้ามถามคำถามสมมุติบ้าง เพราะฉะนั้นเรื่องอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่เวลาที่เรามีข้อโต้แย้งกับศาลเราต้องมีศิลปะในการอธิบาย นอกจากมีเกณฑ์ศิลปะในการอธิบายต้องรู้จักเปลี่ยนคำถาม สถานการณ์มันบังคับเราว่าผู้พิพากษาอาจจะบอกว่าเฮ้ย คุณถามแต่ข้อเท็จจริงไม่ต้องถามข้อกฎหมาย บางสถานการณ์บอกว่าคุณจะถามแต่ข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นในถามความเห็นของพยาน นะครับคุณจะมีศิลปะในการที่จะอธิบายให้ศาลรู้ได้อย่างไรว่าทำไมกรณีอย่างเงี้ยมันจึงต้องถามคำถามเป็นคำถามสมมุติ นั่นเป็นเรื่องที่ยาก โอเคนะครับคำถามสมมุตินะครับเราใช้กับพยานผู้เชี่ยวชาญนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับเว้นแต่กรณีที่ถ้าสมมติว่าเป็นพยานที่เกี่ยวข้องกับข้อเท็จจริง อย่างเช่นสมมุติว่า พยานบอกว่า พยานนะตัวพยานนั่งอยู่ในห้อง พยานนั่งอยู่ในห้อง เห็นจำเลยเดินมายืนอยู่หน้าประตู ยืนอยู่หน้าประตู นะครับ คำถามต่อไปผมถามว่าพยานคิดว่าตัวพยานกับตัวจำเลยเนี่ยห่างกันในระยะกี่เมตร คำถามคือคำว่าระยะกี่เมตรอ่ะ เป็นข้อเท็จจริงไหม เป็นข้อเท็จจริง แต่ขณะเดียวกันมันเป็นความเห็นเพราะผมไม่รู้หรอกว่าจากจุดนี้ไปถึงจุดหน้าประตูนั้นน่ะ มันจะห่างกัน5เมตรหรือ10เมตร ผมไม่ได้เอาไม้วัดมาวัด แต่สิ่งที่ผมคาดว่าเฮ้ยระยะเนี้ยมันน่าจะสักประมาณ5เมตรนะ ระยะเนี้ยไปถึงหน้าประตูเนี่ยมันน่าจะประมาณ5เมตร เราก็อาจจะถามได้ ว่าพยานคิดว่าไอ้ระยะที่ห่างระหว่างประตูกับตัวพยานน่ะห่างกันกี่เมตรน่าจะประมาณ5เมตรเป็นความเห็นนะไม่ใช่ข้อเท็จจริงเพราะความจริงมันอาจจะเป็น4เมตรก็ได้6เมตรก็ได้แต่เป็นความเห็นว่าเชื่อว่าน่าจะ5เมตร เชื่อว่าน่าจะ5เมตรทำไมถึงเชื่อว่าน่าจะ5เมตรอ่ะ ทำไมถึงเชื่อว่าน่าจะ5เมตรลองถามต่อไหม คือมันต้องถามต่อว่าทำไมคุณถึงเชื่อว่า5เมตร พยานคุณจะตอบว่าอะไรถ้าพยานมีไหวพริบ5เมตร ทำไม5เมตร ทำไมจากนี้ไปจุดนู้น5เมตร นี่คือคำตอบ5เมตรอ่ะ5เมตรทำไม5เมตรครับ ทำไมพยานคิดว่า5เมตร ลองดูไหวพริบไหวพริบพยาน ไหวพริบพยาน5เมตร ไม่มีครับไม่ได้เอามาจากบ้าน ครับ ทำไม5เมตร คือมันเพราะฉะนั้นมันต้องมีตัว analogy มันต้องมีตัวหาตัวเปรียบเทียบถ้าพยานคิดได้5เมตรอาจจะเป็นว่าสมมติว่า5เมตรเพราะว่าอ๋อมันสูงเท่ากับสะพานลอยอ่ะ มันสูงเท่ากับสะพานลอยสะพานลอยปกติทั่วไปมันสูง5เมตรระยะตรงนี้ถึงนะมันประมาณเท่ากับความสูงของสะพานลอยเพราะฉะนั้นผมเลยเชื่อว่า5เมตรอย่างเงี้ยพยานมีไหวพริบ นะครับหรือมันประมาณรถ3คันน่ะ ประมาณรถ3คันน่ะเพราะฉะนั้นมันน่าจะประมาณ5เมตรอ่ะมันรถ3คันมันยาวความยาวของรถประมาณ3คัน5เมตรนะครับ แต่ถ้าพยานทำไม5เมตร ถ้าบอกอ๋อผมวัดมาแล้ว ไม่น่าเชื่อถือ อย่างนี้ก็ไม่น่าเชื่อผมวัดมาแล้วมันไม่มีคนปกติไหนไปวัดอ่ะถูกป่ะ อันนี้ถ้าต่อพยานตอบไม่ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไม5เมตร นี้ก็ถีบ วันหลังไม่ต้องมาแต่จริงๆไม่รู้จะคุยจะถีบใครนะถีบทนายเพราะว่าอย่างเงี้ยแสดงว่าเราไม่สามารถที่จะ วัดคุณภาพของพยานได้ เราไม่สามารถจะวัดคุณภาพของพยานได้แต่ถ้าพยานตอบมาดีโอ้โหมันตอบฉลาดเรามาตลอดแต่อย่างเงี้ยเราถามได้ถูกป่ะ ถ้าพยานฉลาดในการตอบมาตลอดเวลานะครับแล้วถ้าผมถามว่าเอ้ยทำไมคุณคิดว่า5เมตรอ่ะมันต้องมีไหวพริบในการตอบได้แต่ถ้าพยาน ถามคำตอบคำถามคำตอบทำไม่มีทางอย่าถามอย่างเงี้ยอย่าถามนะครับถามไปก็เข้าตัวนะโอเค นะครับ นะครับจากการตรวจสอบบาดแผลของผู้เสียหายพยานคิดว่านะครับ พยานเห็นว่าอาวุธที่ทำเกิดบาดแผลเป็นอาวุธลักษณะใดนะครับจากการเปรียบเทียบลายพิมพ์ DNA ของคนร้ายกับจำเลยเนี่ยพยานเห็นว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันหรือไม่ เห็นว่าพยานเป็นเจ้าพนักงาน ตรวจสอบ ลายมืออย่างเงี้ยนะครับเป็นคนเดียวกันไหมพยานไม่รู้หรอกเป็นลายมือเดียวกันไหมเป็นลายพิมพ์ DNA เดียวกันไหมใช่ไหมครับทำไมพยานคิดว่าพยานเห็นหน้าคนร้ายชัดเจนอย่างเงี้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเห็นเหมือนกันนะครับก็ได้นะ อ่ะ ปุ๊บทดสอบ ยัง ออกได้อยู่โอเคเยี่ยม รักษาเวลาได้ดีครับ ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าเชื่อว่าเป็นลายมือของบุคคลเดียวกัน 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 ครับ ห้ามนำนะห้ามถามนำ เราถามคำถามสมมุติ ใครที่ นี่ดีกว่านะช่วยกันครับ ครับมหาบัณฑิตจากฝรั่งเศสนะครับมาเรียนกับเราด้วยครับ ครับคุณรสลิน
จาก
ชื่อเลยนะ
รัศมนค่ะ
รัศมนโอเคครับ
จากการ ตรวจสอบอะค่ะ
จากการตรวจสอบ
ลายมือชื่อ พยานเชื่อว่าเป็นลายมือชื่อมาจากคนบุคคลคนเดียวกันหรือไม่ นำไหมคะ
มันก็มัน คือมันนำมากไปนิดหนึ่ง มันนำมากไปนิดหนึ่งมันถามว่า มันถึงมาถามว่าจริงๆมันถามนำไหมอ่ะ มันก็ไม่ได้นำนะแต่มันดูเหมือนนำมากไปนิดหนึ่ง ก็ได้จริงๆก็ได้นะครับหรือจริงๆเนี่ยถ้ามันถามว่าจากการเปรียบเทียบลายมือชื่อในพินัยกรรม กับการเปรียบเทียบลายมือชื่อที่อยู่ในสัญญาเงินกู้ พยานเห็นว่าลายมือชื่อที่ปรากฏในเอกสารทั้งสองฉบับเนี่ยเป็นลายมือชื่อของบุคคลเดียวกันหรือไม่เนี่ย โอเคก็จะชัดนะครับได้ ข้อ2ตอบว่าหากมีการลงลายมือชื่อในขณะที่ป่วย ก็อาจจะทำให้ลายมือชื่อผิดเพี้ยนไปได้ หากมีการลงลายมือชื่อในขณะที่ป่วยก็อาจจะทำให้ลายมือชื่อมันผิดเพี้ยนไปได้ อ่ะนะครับเชิญ
ถามว่าในขณะที่พยานลงลายมือชื่อ พยานมีสติปัญญะใช่หรือไม่ สติสัมปชัญญะใช่หรือไม่
ลองถามนะ ถามเลย
ในขณะที่พยานลงลายมือชื่อ พยานมีสติ สัมปชัญญะใช่หรือไม่
หากมีการลงลายมือชื่อในขณะที่ป่วยก็จะทำให้ลายมือชื่อผิดเพี้ยนไปได้ครับ ตอบตรงคำถามปะ ไม่ตรง ไม่ตรงกับคำตอบ ครับคำถามไม่ตรงกับคำตอบ
ค่ะ ในกรณีที่ผู้ลงลายมือชื่ออะค่ะ มีโอกาสใดบ้างคะที่ผู้ลงลายมือชื่อเนี่ยจะมี ลายมือชื่อที่ผิดเพี้ยนนะคะ
ครับหากมีการลงมือชื่อในขณะที่ป่วยครับ ก็อาจจะทำให้ลายมือชื่อผิดเพี้ยนไปได้ เงี้ยตรงครับเงี้ยใช้ได้ครับใช้ได้ ข้อ3ข้าพเจ้าจะลงลายมือชื่อกำกับในเอกสารทุกฉบับ ข้าพเจ้าจะลงลายมือชื่อกำกับในเอกสารทุกฉบับ ข้าพเจ้าจะลงลายมือชื่อในเอกสาร ที่กำกับทุกฉบับ ข้าพเจ้าจะลงลายมือชื่อกำกับ ในเอกสารที่ ในเอกสารทุกฉบับ
อืม พยานลงรายชื่อ ลงลายมือชื่อกำกับในเอกสารทุกฉบับหรือไม่
อันนั้นถามข้อเท็จจริงไม่ได้ถามความเห็น
อืม
พยานลงลายมือชื่อในเอกสารทุกฉบับหรือไม่เป็นคำถามในข้อเท็จจริง คำถามสมมุติเป็นคำถามในความเห็น หรือสถานการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง ใช่ไหม ยังไม่ได้ เครียดอะเรียนทำไมเรียนเครียดเงี้ยฮะ คือถ้ารู้เครียดอย่างนี้นะเก็บเงินตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย แบบ รู้เครียดขนาดนี้นะถ้าคุณเรียนรู้คุณตั้งใจเรียนขนาดนี้นะเก็บเงินแล้ว แบบ ครับ ครับ บอกแน่จริงเก็บเงินเลยโหวันนี้ดีใจเต็มเลยนะแบบเอียดนะครับ ขยายไม่ได้แล้วนะครับได้แค่นี้ครับ ช่วยคนข้างๆช่วยเลยครับผมตอบก่อนข้าพเจ้าจะลงลายมือชื่อในเอกสารทุกฉบับ
ถ้าพยานเป็นผู้ ทำเอกสารนะครับ พยานจะลงลายมือชื่ออย่างไรครับ
ครับ ถ้าพยานเป็นผู้ทำ พินัยกรรมฉบับนี้เนี่ยซึ่งมี เอกสารประกอบ15หน้า นะครับพยานจะลงลายมือชื่อกำกับทุกฉบับไหม ผมบอกว่าข้าพเจ้าจะลงลายมือชื่อกำกับในเอกสารทุกฉบับถ้าข้าพเจ้าเป็นคนลงลายมือชื่อในพินัยกรรมฉบับนี้อย่างเงี้ยได้ ครับต่อไปครับทำให้ความน่าเชื่อถือของเอกสารลดน้อยลง ทำให้ความน่าเชื่อถือของเอกสารน้อยลง พี่เลยครับใกล้ๆ ครับ ได้มีส่วนร่วมกันนะครับ ครับ ทำให้ความน่าเชื่อถือของเอกสารลดลง ทำให้ความน่าเชื่อถือมีไหม โอเคครับ ทำให้ความน่าเชื่อถือของเอกสารลดลง เดี๋ยวแป๊บนึงให้พี่ก่อน อยากแซงไหมจ่าย500 <laughs> จ่าย500ให้แซงได้เลย
การทำเอกสารแบบนี้ การทำเอกสารสัญญาชนิดนี้ ควรจะเป็นอย่างไรที่ เหมาะสม
ทำให้ความน่าเชื่อถือของเอกสารลดลง เงียบ เงียบ แสดงว่า ยาวไปทำให้เป็นประโยคสวยๆ แย่กว่าเมื่อกี้อีก <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เรียบเรียงประโยคให้ดีๆคิด คือบางทีเนี่ยผมอย่างนี้มันไม่ทนายเราอะ เราไม่สามารถจะคิดอะไรได้แบบ ปัจจุบันทันด่วน ใช่ป่ะปัจจุบันทันด่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันต้องมีเทคนิคนะครับเวลาที่อยู่ในศาลเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการที่จะคิดคำถาม การ buy time ต้อง buy time ก็คือการซื้อเวลาบางทีเราต้องซื้อเวลา อาจารย์บอยมีเทคนิคในการซื้อเวลาไหม เวลาที่เราคิดอยากจะถามอะไรเนี่ย แต่ว่าเฮ้ยคำถามนั้นมันยังเรียบเรียงอะไรไม่เสร็จอะมันมีเทคนิคอาจารย์บอยใช้อะไร โอเค หรือเดี๋ยวนะครับ คือจริงอ่ะกูอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอดูเอกสารก่อนนะครับแต่หัวคิดนะแต่ว่าเอกสารเปิดนะครับ กลับหัว <laughs> บางทีกลับหัวแล้วอ่านเอกสารอยู่คือมันต้องมีเทคนิคอย่างเงี้ยเป็นเทคนิคแบบง่ายๆนะครับ หรือบางทีเนี่ย โยนคำถามโง่ๆไปก่อน โยนคำถามโง่ๆไปก่อนคือเหมือนกับว่าในจังหวะที่เรากำลังคิดคำถามอยู่เนี่ยนะครับแต่ว่าเราต้องการเวลาเพราะฉะนั้นโยนคำถามโง่ๆให้เขาตอบยาวๆไปก่อน โยนไปก่อนโป้งแล้วเราก็นั่งคิด เรียบเรียงมาโอเค เพื่อจะให้เขาตอบว่าทำให้ความน่าเชื่อถือของเอกสารน้อยลง หมดเวลาละ อ่ะ ถามว่า
อย่างเงี้ยอาจารย์ถ้าสมมติถ้าผมบอกว่า ถ้าเอกสารที่ไม่รับรองความถูกต้องเนี่ยมีพยานมีความเห็นว่ายังไง
โอเคก็ได้นะครับเอกสารฉบับนี้เนี่ยไม่มีการรับรองความถูกต้องไม่มีการรับรองคำแปลเนี่ยตามความเห็นของพยานเนี่ยพยานคิดว่ายังไงครับ ทำให้ความน่าเชื่อถือของเอกสารลดน้อยลง สมมุติเป็นเหตุการณ์สมมุตินะครับหรือเป็นเรื่องของความเห็นนะครับถ้าเอกสารฉบับนี้เนี่ยไม่มีลายมือชื่อของเจ้ามรดก นะครับ พยานยังเป็นเอกสารที่น่าเชื่อถือไหมไม่ใช่นะครับเพราะทำให้ความน่าเชื่อถือมันน้อยลง